ครับผมนะครับเราก็จะมาดูวิธีการเล็งแบบที่ 1 กันนะครับ ที่คุณผู้เรียนส่วนใหญ่ ชอบเล็งแบบนี้นะครับ จากประสบการณ์ผมนะก็คือประมาณสัก 80-90% เนี่ยเล็งแบบนี้นะครับ มันจะมีส่วนหนึ่งที่ถูกครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่ผิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนแรกที่ถูกกันนะครับ ส่วนแรกที่ถูกนะครับ คือคุณผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ก็คือลากเส้นนะครับ1เส้นนะมาจากกลางหลุม หรือบางคนก็ลากเส้น1เส้นมาจากเหลืองแล้วก็ไปหาหลุมเนี้ย อันนี้แล้วแต่บางคนนะครับ แต่คือลากเส้นเหมือนกันนะครับ ลากเส้นจากหลุมลากมาถึงสีนะครับ เราจะได้จุด1จุดที่หลังเหลืองนะครับเนี่ยตามที่เมาส์ผมชี้ไว้เนี่ย ก็คือมาร์กอยู่ตรงสีเลย นะครับ ถ้าเราแทงขาวไปโดนในจุดนี้ เหลืองจะวิ่งไปตามเส้นตรงนี้เลยเป๊ะเลยถูกต้องครับ อันนี้คือสิ่งที่ผู้เรียนเข้าใจถูกต้องครับ อันนี้เยี่ยมนะครับ แต่สิ่งที่คุณผู้เรียนส่วนใหญ่นะครับ จะลืมไปนะครับก็คือว่า พอเวลาเราก้มไปเนี่ยนะครับ ปลายคิวของเราเนี่ยจะอยู่ที่เส้นแถวๆตรงนี้แหละ ก็คือรวมถึงสายตาด้วยถูกต้องไหม นะครับ เราก็จะเห็นอย่างเดียวว่าโอเค เราเนี่ยเล็งขาวเนี่ยมาที่จุดตรงนี้ แต่พอเวลา ขาวกับสีมันไปกระทบกันจริงๆครับ มันจะไม่โดนตรงนี้หรอกนะครับ มันจะโดนที่อื่นนะครับคำถามถามต่อเอาแล้วโดนตรงไหนล่ะนะครับ คราวนี้เราก็จะมาวาดรูปกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูรูปกันครับ คราวนี้เนี่ยเราก็จะมาดูรูปที่จริงกันนะครับดูรูปของจริงกัน เหลืองเนี่ยก็คือลูกเป้านะครับ เหมือนลูกที่เราลากเส้นมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ คราวนี้ ไอ้ลายสี ดำๆตรงนี้เนี่ยเป็นแนวหลุมนะครับ ก็คือถ้าแทงออกไปเนี่ยมันจะวิ่งไปในแนวหลุมที่เราต้องการเลย เราลากเส้น1เส้น หลังจากนั้นครับ เราก็เอาปลายคิวของเราหรือว่าสายตาของเราเนี่ย เล็งไปที่จุดตรงนี้แหละดูตามเมาส์ผมนะ เล็งไปที่จุดตรงนี้แหละ แทงออกไป ปุ่ม คำถามถามต่อครับ เราแทงโดนในตำแหน่งที่เราเล็งจริงหรือไม่ครับ ไม่จริงนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าส่วนโค้งของขาวเนี่ยมันไปโดนก่อน ส่วนโค้งของขาวมันไปโดนก่อนเนี่ย ตรงเมาส์ผมเนี่ยจุดแดงๆเนี่ยมันโดนก่อน คำถามถามต่อ แล้วเราจะรู้ไหมล่ะว่าตรงไหนมันโดนนะครับ ในความเป็นจริงเราไม่สามารถรู้ได้ครับ ได้แต่เดาๆแถวๆนั้นนะครับ แต่ว่ามันไม่แม่นหรอกนะครับ เปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ เหมือนเราจะยิงปืนนะครับ ก็คือเรามีปืนอยู่สายตาเราก็ต้องตรงกับอะไรฮะศูนย์หน้าศูนย์หลังถูกต้องไหมก็คือต้องตรงกับ ศูนย์ของมันนะครับ เราถึงจะเล็งปืนให้ตรงกับเป้าได้ถูกต้องไหม อันนี้เหมือนกันครับ อยู่ดีมีคนมาถามว่าอ้าวแล้วถ้าตาเราอยู่ตรงนี้เราจะเล็งปืนได้ไหมมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นก็เท่ากับว่าคิวของเราเนี่ยก็คือเป็นตัวแทนสายตาของเรานั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงไม่สามารถเล็งขอบผิวของขาวได้เลย เราจะเล็งได้แต่ตรงเส้นตัวนี้แหละ แล้วเราก็เล็งไปหาที่ท้ายเหลืองก็คือจุด1จุด ตรงนั้นเนี่ยแทงออกไปปุ๊บ ตำแหน่งที่ได้ผิวของขาวมันโดนก่อนนะครับ ผิวขอบมันโดนก่อนมันไม่ใช่ center นะครับผิวซ้ายมันโดนก่อนนะครับในเหลี่ยมเนี้ย มันจึงทำให้เหลี่ยมที่เราแทงไปเนี่ยหนาตลอด คำถามถามต่อ เอ้าโค้ชครับแล้วทำไมบางวันผมแทงลงนะครับแทงลงบ่อยด้วยนะครับผมก็ใช้แบบนี้แหละผมแทงลงได้ไงนะครับ คำตอบก็คือว่า คุณผู้เรียนไม่ได้ใช้เหลี่ยมนี้จริงๆครับ คุณผู้เรียนหาเหลี่ยม เพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจเฉยว่าโอเค ฉันเล็งแบบนี้นะแต่ในความเป็นจริงครับคุณผู้เรียนไม่ได้เล็งแบบนี้หรอกครับถ้าคุณผู้เรียนเล็งแบบนี้จริงๆนะมันจะหนาทุกเหลี่ยมทุกลูก ผมย้ำนะครับว่าจะหนาทุกเหลี่ยมทุกลูกเลยที่คุณผู้เรียนเล่นที่คุณผู้เรียนแทงออกไป คราวนี้เนี่ยการที่คุณผู้เรียนทำแบบนี้และแทงลงผมเดาว่าน่าจะเป็นประสบการณ์น่าจะเป็นความเคยชินมากกว่า แต่เพียงแค่คุณผู้เรียนเนี่ยลากเส้นมาเพื่อเป็นยึดเหนี่ยวเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเฉยๆว่าโอเค ฉันจะแทงไปในตำแหน่งนี้นะ แต่ในความเป็นจริงคุณผู้เรียนแทงไม่โดนหรอกครับ นะครับเพราะว่า สีก็โค้งขาวก็โค้งคุณผู้เรียนไม่สามารถกำหนดจุดได้ว่าโอเคฉันจะเอาตรงนี้ไปโดนตรงนี้นะครับนึกภาพออกไหมเนี่ยแต่สมมุติว่า ปุ่มกระดูกผมเนี่ยเป็น center ขาวแล้วกัน คุณผู้เรียนไม่สามารถรู้ได้หรอกครับว่าตรงไหนของขาวมันไปโดน นะครับโค้งกับโค้งมันกระทบกันนะครับคุณผู้เรียนไม่สามารถสร้างจุดได้นะครับเป็นไปไม่ได้ คราวนี้เนี่ย มันก็จะลามไปตอบคำถามว่าเอาและไอ้เหลี่ยมไฟอะครับที่เซียนๆเขาบอกกันเนี่ยใช้ได้ไหมครับก็ใช้ไม่ได้ครับ นะครับเป็นไปไม่ได้อีกนะครับ ไม่ว่าเหลี่ยมใดก็ตามครับการที่เรา mark ตำแหน่ง นะครับ mark ตำแหน่งไว้ที่สีหรือมีจุดหนึ่งจุดเพื่อแทงให้โดนเนี่ย มันจะไม่แม่นนะครับ มันจะแทงไม่โดนนะครับไม่ว่าเหลี่ยมอะไรก็ตามนะครับ คราวนี้เนี่ยตอนผมไป สอบโค้ชนะครับที่อังกฤษเนี่ยเขาก็ให้คำจำกัดความมาหนึ่งคำครับว่า คนที่แม่นเนี่ย นะครับคือคนที่จดจำทิศทางของสีได้ นะครับอันนี้ผมเกริ่นนำเฉยๆนะครับแต่ว่า เดี๋ยวเหลี่ยมจริงๆเนี่ยที่ผมจะบอกนะผมจะลงในแต่คลาสเรียนออนไลน์นะ คราวนี้เนี่ย การที่เรา mark ไว้ตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งไว้บนลูกสีเนี่ยมันจะทำให้เราไม่แม่นครับเพราะว่าอะไรครับ เราไม่เคยสนใจ ว่าขาวไปกระทบสีสีมันวิ่งไปไหนเลยนะครับเราจะสนใจแต่ว่าฉันจะแทงโดนตำแหน่งนั้นไหมฉันจะแทงโดนตำแหน่งนั้นไหม คราวนี้เนี่ยยิ่งมีเหลี่ยมแม่นมันยิ่งไม่แม่น นะครับ คราวนี้เนี่ยใครที่รู้ตัวนะครับว่าเล็งแบบนี้อยู่นะครับ เปลี่ยน นะครับ อาจจะไปใช้เหลี่ยมอื่นก็ได้ครับ ไปใช้ เหลี่ยมเศษส่วนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับ ก็ลองดูนะครับ แต่ว่าถ้าใช้แบบนี้อยู่เรารู้ความจริงวันนี้แล้วว่ามันใช้ไม่ได้อย่าใช้นะครับ ไปเปลี่ยนแบบใหม่นะครับ ส่วนในคลาสเรียนออนไลน์นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตนะครับใน EP หน้ากันว่าเราจะเล็งแบบไหนนะครับ ถึงแม่นที่สุด โอเค วันนี้ก็กราบขอบพระคุณมากนะครับ แล้วก็อย่าลืมเอาไปฝึกฝนกันนะครับ เปลี่ยนวิธีการเล็งนะ อย่าเล็งแบบนี้ โอเค สวัสดีครับ